ความหมายทางด้าน งานเทียนพรรษา เพราะฉะนั้นก็เราก็ไม่เคย ลืมเรื่องสำคัญ ทีนี้ทุกคนอาจจะมาเห็นว่าความยูนิคของเทียนอุบลคือใหญ่ แล้วใหญ่แล้วยังไง แล้วก่อนที่จะใหญ่นี่มาจากไหนนี่ไม่มีใครเห็นนะ เพราะฉะนั้นผมก็เคยมีการระดมกับ การเสวนาที่หน้าเทียนเนี่ยกับพี่นิกรคนหนึ่งเขาก็ชอบกิจกรรมอะไรต่างๆ ซึ่งผมไม่ใช่ activist เรื่องนี้ผมไม่ค่อยชอบต่อสู้ ผมไม่ใช่อะไรฮะ นักประท้วงอะไร แต่ผมก็บอกว่า ไม่ทุกคนอาจจะ ลักเอาช่างเทียนเราไปขังไว้ ร้ายมากนะฮะ พอห้ามกลับอุบลจนกว่างานเทียนอุบลจะผ่านไปแล้ว เขาเริ่มมาขอความรู้จากเรา อบจ.นี่ก็เป็นไส้ศึกให้เขานะฮะ เอาไปฝังตัวอยู่ตามชุมชนทำเทียน เสร็จแล้วก็ส่งช่างเทียนไปสอนที่นั่น เสร็จแล้วก็มาลักเอาช่างเทียนเราไป ผมมีช่างในบ้าน ผมเรียกเขาว่าพวกขายชาติ <laughs> ก็ไปอยู่ เสร็จแล้วผมก็ไม่รับกลับเข้ามาทำงานในบ้านอีก เสร็จแล้วก็ถูกเขาขังเอาไว้ จนกระทั่งงานเทียนอุบลจบไปแล้ว ถึงจะปล่อยตัวกลับ ผมว่าอันนี้มันเป็นการทำลายรากเหง้าของเรา เป็นการอกตัญญูอย่างยิ่งนะฮะ แต่คนอกตัญญูก็ไม่ได้มีอายุยืนไปจนสร้างความกตัญญูให้เราได้ตกต่ำไปกว่านี้ ผมขอประณามพวกอกตัญญูนั้นนะฮะ ที่ทำกับอุบลอย่างเจ็บแสบนะฮะ แล้วก็เขาจะทำไม่ได้ ถ้าเราไม่เปิดโอกาสให้เขาทำอกตัญญูกับเรานะ นี่ผมก็จำเป็นต้องพูดในที่นี้ถึงแม้ว่าจะมีคนฟังไม่เยอะ แต่ก็เทวดารับรู้ว่าความอกตัญญูนี้มีจริง ชาวนากับงูเห่ามีจริงนะฮะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ ประวัติที่ผมได้คุ้นเคยกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับงานเทียนอุบล แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมพูดในวันนั้นผมว่า ไม่ว่าใครจะขโมยเอาช่างเอาภูมิปัญญาเอาอะไรเราไปได้ แต่ว่าจิตวิญญาณ ของคนอุบล เขาลักไปไม่ได้นะฮะ จิตวิญญาณของเราคืออะไร คือการที่เราทำเทียนแล้วเมื่อไหร่เราก็งามกว่าเขานะฮะ จะเห็นว่าจังหวัดอื่นไปทำล้อเลียนการเมือง มันก็เป็นเรื่องของคนที่ใจมันใฝ่ในเรื่องอกุศลที่ฮะ ในเมื่อของที่ถวายเป็นพุทธบูชาไปล้อเลียนการเมือง ก็ดูพื้นฐานของจิตใจของคนเหล่านั้นก็แล้วกัน ว่าเขาจะสูงเท่าคนอุบลได้ไง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมได้กล่าวมานี้ก็อยากจะยกย่องบรรพบุรุษของเรา คนอุบลของเราในปัจจุบันว่าจิตวิญญาณของเราเต็มไปด้วยกุศล ไม่ใช่เรื่องของอกุศลฮะ อาจจะพ้นอกุศลมาในเรื่องของงานอะไรนะคะ งาน บั้งไฟ บั้งไฟนี่ก็เป็นเรื่องลามกหยาบคายสนุกสนาน อยากจะทำอะไรก็อ้างเล่านะฮะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นเรื่อง มีแต่เรื่องลามกสิ่งลามกทั้งนั้นนะในเรื่องของงาน บั้งไฟแล้วผมเองก็เป็นลูกหลานยโสธรด้วยนะฮะบังเอิญลูกหลานยโสธรเพราะว่าก็ <laughs> ทางยายทวดก็จิตตยโสธรนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมก็ไปทุกปีแล้วก็มอมเหล้าผมก็เมาเด็กๆก็โดนกรอก กรอกเหล้าให้เมาแล้วเราก็ไปไหนไม่ได้คลานเลยฮะเพราะว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องของการที่ เขาก็เห็นเป็นเรื่องธรรมดาอย่างที่ท่านบอกว่า มันทำอะไรก็ได้หมดแล้วก็ตาก็โดนจับ โยนลงไปในตม ก็เลอะเทอะนะฮะจนกระทั่งผ้าปูมประจำตระกูลเนี่ยขาดที่ก้นเพราะถูกโยนลงตมฮะ
ครับ
ผ้าที่อายุเป็นร้อยปีขาดอันนี้ถึงผมคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่น่ากรมหลวงสรรพสิทธิ์ท่านทนไม่ได้ถึงจะไม่มีหลักฐานว่าท่านเป็นผู้ออกคำสั่งนะฮะอันนี้ผมก็อยากจะฝากให้ท่านชำนาญว่าอยากจะเชิดชูเกียรติท่านที่ทำในสิ่งที่เป็นกุศลว่ามีบ้างไหมที่พอจะมีสำเนาการที่ท่านได้ออกคำสั่งอย่างนี้ว่าเป็นท่านหรือคนอุบลเรามีสำนึกเองเพราะว่าตอนนั้นเราก็เริ่มมีหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นนะฮะเราไม่ใช่ว่าเป็นคนที่ คนบ้าทั้งเมืองนะฮะมีคนบ้าอยู่กลุ่มหนึ่งแต่ว่าคนที่ฝักใฝ่ในธรรมะมีปัญญาก็มีท่านสูงส่งจนเป็นครูอาจารย์ของโลกนะฮะเราเรียกว่าในปัจจุบันนี้พุทธศาสนาแผ่ไปทั่วโลกได้ถ้าไม่มีหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นเจ้าคุณวาลีแล้วสายกรรมฐานพุทโธเราไม่เกิดนะฮะแล้วก็ในประเทศต่างๆทุกทวีปยุโรปนิวซีแลนด์ออสเตรเลียอเมริกา
ครับ
ล้วนแล้วแต่เป็นผลงานของหลวงพ่อชาซึ่งเป็นลูกศิษย์สำคัญของครูอาจารย์เหล่านี้ฮะผมคิดว่าในสมัยนั้นเนี่ยฮะสมัยหลวงปู่มั่นบวชเป็นพระที่วัดศรีทองหรือวัดศรีอุบลปัจจุบันนี้หลวงปู่เสายติกรรมเป็นธรรมยุทธ์ในเวลานั้นแม้ทั้งวงการสงฆ์ก็ต้องการปรับ แปลงสัญชาติ จากที่ เป็นวัดบ้านธรรมดาให้กลายเป็นธรรมยุทธ์ใครไม่เป็นธรรมยุทธ์ก็ถือว่าไม่มีระดับเพราะว่าต้องการให้เรียนหนังสือไทยครั้งแรกที่โรงเรียนอุบลวิทย์นะฮะเรียกว่าเป็นโรงเรียนแรกที่วัดสุปัตนะฮะนี่ก็เป็นเรื่องที่ผมเองเป็นลูกศิษย์เจ้าคุณอุบาลีทางสายเลือด ก็ <laughs> คือ ก็เริ่มศึกษาท่านผมได้ทำอนุสาวรีย์ถวายท่านมานานทำให้รู้สึกว่าการที่เราเริ่มเรียนภาษาไทยทิ้งภาษาอักษรไทยน้อยไปการที่ต้องการให้เป็นปึกแผ่นแต่ว่าอุบลเราเนี่ยฮะข้าวเหนียวมันเหนื่อยไม่เหมือนข้าว นึ่งล้านนาตอนนี้ทุกคนลุกขึ้นมาแต่งเป็นลูกหลานพระราชายากันหมดแต่คนอุบลเราก็เริ่มแล้วนะฮะเรียกว่าทุกอย่างเนี่ยเรา เขายังสืบสายตระกูลเจ้าได้แต่อุบลเราไม่มีตระกูลเจ้านาย เหลือไว้เพราะว่าเราขี้อายคือเจ้านายเนี่ยถ้ามีสายเนี่ยไม่ว่าจะทางมารดาก็ขึ้นเป็นเจ้าได้นะฮะขอให้มีฐานะดี
ครับครับ ครับ
ทีนี้จะเห็นว่าในโบราณเนี่ยเป็นใครที่ไม่มีฐานะก็เป็นนางเป็นนายใครรวยรวยก็เป็นเจ้าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมอยากจะฝากว่า ในช่วงที่เราเป็นรอยต่อของงานแห่เทียนเนี่ยมันก็เริ่มมาด้วยเหตุนี้แล้วก็การที่ทางทท.ได้มาช่วยให้อุบลในปีนั้นมันก็ผมก็ได้ฟื้นฟูเรื่อง ขบวนแห่เทียนที่เอามาจากภาพเก่าที่เป็นบุษบกเทียนนะฮะเรียกว่าเป็นครั้งแรกที่ปรากฏขึ้นในอุบลผมทำงานรวดเรืองเมืองศิลป์ออกแบบโลโก้ให้เขาด้วยแล้วก็แถลงข่าวที่บ้านคำปุ่นนะฮะ
ครับ ครับ
ในงานนั้นผมออกแบบไว้หลายอย่างหายไปหมดละเช่น ทุงหรือตุงที่เป็นเทียนนะฮะอันนี้ไม่มีละ ผมทำหลายอย่างคือประดิษฐ์ขึ้นมาแล้วก็มีพุ่มเทียนพุ่มนะฮะอันนี้ก็หายไป
ครับ
เพราะผมก็ทำได้เท่านั้นนะฮะเพราะว่าหลายๆอย่างเนี่ยเราสามารถประยุกต์ได้สิ่งที่ผมทำก็เป็น เครื่องแขวนสดเครื่องสดที่เป็นเครื่องแขวนประดับหน้าต่างอันนี้ผมก็เอาดอกเทียมผสมเข้าไปก็กลายเป็นแปลงสัญชาติให้เครื่องแขวนของราชสำนัก
อืม
กรุงเทพนี่กลายเป็นอุบลได้
ครับ
ทีนี้เราก็ต้องมีปัญญานะฮะเอามาประยุกต์ก็เหมือนกับเครื่องแขวนในช่วงต้นกรุงเนี่ยก็มีแค่ผู้กลิ่นนะฮะเรียบๆมีกลิ่นจีนก็เอามาจากภาพเขียนจีนที่เห็นมาตั้งแต่สมัยหมิงอยุธยาจนกระทั่งมาจนกระทั่ง ในสมัยหลังเนี่ยก็เอาแชนเดเลีย ที่ของฝรั่งมาทำเป็นเครื่องแขวนที่อยู่กลางเพดานอันนี้ ได้มาจากฝรั่งแน่นอนฮะนี้เราสามารถประดิษฐ์ได้นะลูกคือสมัยใหม่เนี่ยเราต้องใช้ปัญญาแล้วก็เราอย่าทิ้งของเก่าของเก่าไม่ได้เป็นต้นทุนที่ไม่ดีถ้าไม่มีต้นทุนที่เป็นของเก่าเนี่ยเราไม่สามารถต่อยอดได้เลยเพราะก็เกิดผมคิดว่าอนาคตของงานเทียนอุบลไม่ได้อยู่แค่นี้แล้วไม่ได้อยู่แค่การเอาไปพิมพ์ผ้าเป็นลายเทียนอย่าลืมว่าผ้าเกิดก่อนเทียนนะครับนะฮะอันนี้ก็ต้องจะให้คนทำ ผ้าไปทำลายต้นเทียนเนี่ยอันนี้มันต้องคิดกันว่าผ้าเรามีผาศาสตร์หรือปราสาทซึ่งในผ้ามาอาจจะเป็นพันร้อยปีพันปีแล้วจะให้เรากลับย้อนไปลูกต้องกลับไปดูใหม่ว่าลายหอผาศาสตร์ในพระสิ้นของอุบลนั้นน่ะมันมีมาก่อนงานแห่เทียนเมื่อ 100 ปีที่แล้วมันก็ต้องมองกลับไปว่าบางอย่างเนี่ยลายผ้าเป็น
อืม
abstract แล้วมันตกผลึกแล้วนะฮะคนสมัยใหม่เนี่ยต้องคิดได้เก๋กว่านั้นอีกต้องทำได้ดีกว่านั้นฮะเช่นฝากเรื่องเทียน ที่เป็นรูปแบบ modern art ของงานเทียนเนี่ยฮะแล้วก็ ทำให้รู้สึกว่าอย่างคุณพ่อเองหรือท่านอาจารย์เองตัดสินเทียนโบราณซึ่งตอนนั้นผมก็มาทำเป็น3ชนิดเลยในงานแห่ก็คือมีเทียนมัดเนี่ยฮะซึ่งผมก็เรียกว่าเทียนมัดไม่ทราบว่าใครอาจจะไม่จริงก็ได้ก็ ที่เล่าให้ฟังว่าไม่ชอบเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเอากระดาษเงินกระดาษทองมาติดมันก็ไม่งามเลยนะฮะรู้สึกว่ามันดูประดักประเดิดแต่ตอนหลังเนี่ยผมก็ให้รัดด้วยเทียนแกะสลักนะฮะเป็นชั้นชั้นชั้นแล้วก็ยังมีที่รัดด้วยเทียนติดพิมพ์เพื่อที่จะให้เทียนเหล่านี้
ครับ
มีความประณีตมากขึ้นเราไม่ใช้กระดาษเงินกระดาษทองบนเทียนมัดนี้นะฮะแล้วก็มีแกะสลักแล้วก็ติดพิมพ์อันนี้เป็นของที่เราทำทีนี้สิ่งที่เราจะฝากก็คือไม่ใช่ว่าจะแข่งเรื่อง ขนาดใหญ่โตมโหฬารล้านหนึ่งได้รางวัล 150,000นะฮะมันก็ทำลายทรัพย์สินของวัดไปมากผมเป็นกรรมการวัดผมก็แจ้งวัดศรีอุบลว่าท่านเจ้าคุณอย่าทำเลยขนาดใหญ่เราพอได้แห่กับเขาซะกว่าจะหางานสงกรานต์ได้ไปตากแดดตากฝนอยู่5วันได้เงินมา 70,000เอามาทำเทียนหมดไปละแล้วพอมันก็เป็นเรื่องที่เราเสียสละมากเกินไปฮะทีนี้ถ้าเราสติปัญญาของผู้ดีกล่าวไปวัดศรีอุบลดูเหมือนรวยแต่ว่ามันไม่มีเงินนะเราก็ทำเล็กๆเอาพอได้ร่วมกับบ้านกับเมืองนะฮะทีนี้เบื้องหลังที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์นวลบอกว่าชุมชนช่วยไม่เพียงเท่านั้นนะฮะทางวัดก็มีฎีกามาแจ้งข่าววัดไหนบ้างผมก็ไม่ทราบเราก็ต้องสนับสนุนคือเป็นเงินบริจาคในการสนับสนุนทำต้นเทียนอันนี้ก็ชาวบ้านร้านตลาดนี่แหละครับส่วนหนึ่งที่ช่วยงานแห่เทียนทีนี้มันเป็นการร่วมมือร่วมใจที่มองไม่เห็นฮะซองเหล่านี้มันก็อยู่อย่างเงี้ยฮะก็ไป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 ก็เป็นการร่วมมือกันแล้วก็ตะกี้ผมได้ยินคำว่าหลอมใจหลอมเทียนจากท่านใดเนาะฮะ อันนี้ก็เริ่มในปีหนึ่งก็จะมีการหลอมเทียน ก็ทุกวัดผมจำได้ว่าผมเป็นกรรมการหลายปีก็มาหลอมอยู่หน้าวัดก็ไม่มีใครมีแต่พานโรงมาหลอมกันเองก็ไม่สำเร็จนะฮะทีนี้มันก็ได้แค่เป็น โมเดลที่แค่งานเปิดงานดีไหมเปิดงานโดยมีต้นเทียน แขกรัฐมนตรีมาหย่อนหย่อนหย่อนเหมือนกับงานเท หล่อพระเท่านั้นนะอาจจะได้แต่ถ้าพอเราเป็นนโยบายให้แต่ละวัดหลอมก็มีแต่พานโรงนะฮะไปหลอมฮะเราก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรก็เรียกว่าอันนี้เรื่องของนโยบายต่างๆมันเปลี่ยนแปลงมาหลายยุคหลายสมัยเราก็พยายามที่จะรักษาให้มันอยู่ได้ทีนี้ก็ในเรื่อง สิ่งที่ผมฝากไว้นิดเดียวฮะก็คือรูปแบบที่ชัดเจนของอุบลเนี่ยตอนนี้ผมเห็นเทียนที่ไหนก็ขี้เหร่ คนที่เอาช่างเราไปก็ขี้เหร่ บางคนบอกว่าเขาไม่ทำไม่เท่าอุบลผมว่าไม่จริงหรอกแต่ว่ามันขาดการควบคุมดูแลโดยคนที่เป็นนักออกแบบฮะช่างก็ทำไปสักแต่ว่าเป็นช่างแต่ไม่ได้มีความ เรียกว่าไม่มีหัวหน้าช่างแบบครูใหญ่ของเราท่านไม่ได้โดนซื้อตัวไปไหนซื้อไปท่านจะไปได้ไงท่านรักบ้านรักเมืองนะฮะอันนี้ไม่มีครูใหญ่ไปควบคุมมันก็งานนะพ่อมันจะไปทำดีได้ไงในเมื่อเขาตีโจทย์ไม่แตกนะฮะเขาไม่มีประสบการณ์ในการทำเทียนองค์ประกอบเทียนที่มันยูนิคแล้วก็สามารถประทับใจท่านผู้ชมทั้งหลายนะก็ฝากบอกว่าของอุบลเราเนี่ย <coughs> ยังไงก็คงยูนิคอย่างนี้ฮะแล้วก็ อยู่ใน DNA ไม่สามารถมีใครแย่งไปได้แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราที่ต้องทำก็คือรักษามันเอาไว้ครับ
ครับครับ ทีนี้ทาง สิ่งหนึ่งที่ผมนึกถึงในเรื่องของ เราจะไม่สามารถที่จะรักษาความเป็นเทียนในเรื่องมิติต่างๆไม่ว่าจะเป็นความงามของความงามความวิจิตรความประณีตเนาะครับถ้าไม่มีคนพาเริ่มต้น ดังนั้นเนี่ยกลุ่มคนที่เป็นกลุ่ม ปราชญ์ต่างๆที่เป็นช่างศิลปินทางด้านเทียนเนี่ยก็เป็นบุคคลที่มีความสำคัญเป็นกลุ่มหนึ่งที่สร้างความโดดเด่นในเรื่องของลายลวดลายเทียนต่างๆเหมือนที่คุณเถาได้พูดถึงความโดดเด่นเรื่องของเทียนติดพิมพ์ใช่ไหมครับดังนี้เนี่ยตรงนี้ ถ้าในมุมของ คุณชำนาญครับ ช่างที่ทางคุณชำนาญคิดว่ากลุ่มช่างที่มีความสำคัญกับทางในเรื่องของการทำเทียนของจังหวัดอุบลเนี่ยน่าจะเราน่าจะพูดถึงใครบ้างที่เป็นช่างที่สำคัญ ในบ้านเรา
ครับ ช่างที่สำคัญที่ท่านแรกก็นั่งอยู่ข้างหน้าครับคุณพ่อสมคิดสอนอาจ
ครับ คุณพ่อสมคิดเนาะครับ
ครับ ครับเป็นครูของแผ่นดินเป็นศิลปิน หลายระดับครับอีกท่านหนึ่งก็คุณพ่อประดับก้อนแก้ว
ครับ ครับ
ก็เป็นช่างเทียนคุ้มวัดมหาวนารามก็ได้ชนะทุกปีประเภทติดพิมพ์ ท่านต้องวางมือเพื่อจะให้วัดอื่นชนะนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่
ครับ
อีกคุณท่านวิอะไรอีกท่านก็เสียไปแล้วอีกคนหนึ่งก็อยู่บ้าน ยังอยู่วันเปิดงานก็มาอยู่ที่บ้านคูเดือนะครับ คุณวิเชียรพาดีครับ
ครับ
ครับแล้วก็อีกหลายๆท่านแต่ท่านเก่าๆที่เสียไปแล้วก็คุณ คนที่ มีคือคุณพ่อขมาแสงงาม
ครับ
ท่านเป็นศิลปินแห่งชาติด้วยนะครับคุณพ่อขมาแสงงามนี่เป็นผู้ที่ พาทำเทียนที่ให้มันเอาลายเทียนแบบให้เป็นผู้ อะไรล่ะ ทำให้มันดูตื่นตาตื่นใจขึ้นก็เป็นท่านแรกนี่ท่านที่พาทำท่านก็เสียไปแล้ว
ครับ
ครับ ในส่วนที่ว่าคุณค่าความงามหรือว่าเสน่ห์ของเทียนอุบลนี่มันแตกต่างจากเทียนที่อื่นเทียนจังหวัดอื่นอะไรยังไงนี่นะครับ ผมว่าสิ่งสำคัญของอุบลที่มันแตกต่างจากเทียนจังหวัดอื่นก็คือความร่วมไม้ร่วมมือนะครับ ร่วมไม้ร่วมมือที่มาเป็นหลอมบุญรวมใจอะไรที่พัฒนามาเป็นหลอมบุญ
ครับ
รวมใจนี่แหละครับคือเมื่อก่อนนี่เวลาทำเทียนนี่จะคุ้มวัดต่างๆก็จะร่วมไม้ร่วมมือกัน ในส่วนของโรงเรียนต่างๆวิทยาลัยต่างๆก็ไปเป็นผู้อุปถัมภ์ค้ำชูคุ้มวัดอันนั้นหนึ่งในส่วนโรงเรียนก็ไปอยู่ในขบวนแห่ ส่วนชาวบ้านในคุ้มวัดนั้นก็ไปช่วยกัน ทำเทียนหล่อเทียนไปต้มเทียนหาฟืนก่อไฟอะไรพวกนี้แหละครับ อันนี้คือเสน่ห์ของเทียนอุบลคือความร่วมไม้ร่วมมือแต่ละคุ้มวัดอย่างนี้นะฮะแต่เมื่อมีการส่งเสริมการท่องเที่ยวเมื่อมีการ เงินรางวัลเข้ามาเมื่อมีการแข่งขันเข้ามานี่ หลอมบุญรวมใจเนี่ยมันก็จะแพ้ไอ้ วัดที่ต้องการเอาชนะอยากได้ที่หนึ่งทำยังไงก็ไปหาช่างเก่งๆมา แบบนี้ก็หาคนนี้มารับเหมาไปเลย รับผิดชอบไปเลยทำตั้งแต่ต้นจนจบ ไอ้หลอมบุญรวมใจมันจะไม่เกิดในไอ้ประเภทที่ล่ารางวัลนี่ครับ
ครับเริ่มมีการแข่งขันมากขึ้น
เพราะมีการแข่งขันมากขึ้นแล้วทีนี้พอไปจังหวัดอื่นก็จะเป็นแบบนี้จะไม่จะหลอมบุญรวมใจจะไม่มีชุมชนคุ้มวัดมาร่วมมือด้วย
ครับ
มันก็เลยของอุบลเราทุกวันนี้ไอ้หลอมบุญรวมใจแบบนั้นก็ยังมีอยู่หลายวัดอยู่ แต่ถ้าวัดไหนอยากชนะในปีนี้ก็ไปเอาช่างเทียนที่เก่งๆไป วัดอื่นก็ คือบางวัดก็ต้องทำใจเพราะว่าเงินไม่มีพอ ลงทุนเป็นล้านได้รางวัลมาเป็นแสนมันคุ้มค่ากันที่ไหนล่ะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็ต้องยอมเอาเปลี่ยนกันชนะมั่งจะเอาชนะแต่วัดเดียวตลอดอะไรอย่างนี้เอาแค่พอแห่ตามที่ท่านพี่เถาว่าเอาแห่ไปก็รวมครับ ก็อย่างนี้นะคือแต่ทำยังไงจะให้มาหลอมบุญรวมใจหรือว่าการมีส่วนร่วมนี้ก็เป็นข้อเสนอของผมอย่างหนึ่งนะว่าอนาคตทำอย่างไร คือการมีส่วนร่วมนี่อย่าให้มีส่วนร่วมเฉพาะคุ้มวัดให้นักท่องเที่ยวมีส่วนร่วมด้วย เพราะการท่องเที่ยวมันจะได้สนุกขึ้น หนึ่งไม่อย่างที่เราที่ผ่านๆมาก็ได้แล้วที่ให้มาช่วยแกะช่วยทำช่วยโน่นช่วยนี่ช่วยให้นักท่องเที่ยวมาทำแล้วก็มีทัวร์อะไรพาอันนั้นก็ดีอยู่ในขั้นหนึ่ง ก็ ใน
ก็แสดงว่าเป็นสิ่งที่ควรคงไว้รักษาไว้เนาะที่
คงไว้ครับแล้วก็แต่ทีนี้ทำอย่างไร แต่ถ้าเราไปเน้นที่การแข่งขันเอารางวัลมากเกินไปมันก็จะไม่ได้แต่ทีนี้ก็ต้องมีพบกัน ในทางแต่บางวัดก็ หลอมบุญรวมใจกันไม่ได้ออกมาขี้เหร่ทำยังไม่เสร็จเลยถึงวันแห่ก็เอาแบบออกมาแบบขายหน้าก็มีนะ มีหลายวัดเหมือนกันนะทำแบบไม่เสร็จนะ แล้วนี่มันก็ อะไรเห็นเวลาเราไปตัดสินเราจะเห็นเลย <laughs> ครับก็ เอาแต่อะไรมาปิดๆบังๆไว้แล้วก็เอาดอกไม้เอาไอ้นั่นมันไม่เสร็จดูแล้วมันก็คือไม่เสร็จนะ
ครับ
ก็ จะรวมจิตรวมใจกันอะไรก็นี่ค่อยเดี๋ยวพูดกันในประเด็นต่อไปเนี่ยการข้อเสนอว่าจะต้องทำอะไรยังไงนะครับครับผมครับ
ครับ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 โอเคครับขอบคุณครับ <coughs> จริงๆมันก็มีหลายประเด็น